ภาคเอกชนก็สะท้อนออกมานะครับว่าขอบคุณทีมไทยแลนด์
ครับ
ที่พยายามเจรจาเต็มที่ตัวเลข 19% ก็ไทยไม่ได้เสียเปรียบ
อืม
แต่ก็ใช่ว่าจะได้เปรียบซะทีเดียว
ใช่ครับ
นะครับ 19% ก็ถือว่าเหนื่อยพอสมควรแหละนะครับแต่ว่าภาคเอกชนเนี่ยบอกยังสู้ไหว ถ้าเป็นเจ้าใหญ่สู้ได้
อืม
แต่ SME ล่ะ
นั่นน่ะสิครับจะไหวหรือเปล่า
เจ้าเล็กเนี่ย คนตัวเล็กเนี่ยเพราะว่า SME ไม่ได้ส่งออกหรอกแต่ต้องเจอสินค้านำเข้า
อืม ครับ
นะครับสินค้านำเข้าที่ทางสหรัฐ เขาจะได้เข้ามาในประเทศไทยแบบ 0% มีเป็นหมื่นรายการ
อืม ครับ
บางรายการ ไทยก็ผลิตอยู่แล้วบางรายการไทยผลิตไม่พออาจจะไม่มีปัญหา
อา
บางรายการไทยไม่ได้ผลิตเลยแหละเพราะฉะนั้นนำเข้ามาก็ไม่เกิดปัญหาเหมือนกัน
ครับ
แต่คำว่าเปิดเสรีเมื่อวานนี้คุณพิชัยชุนหวชิระอธิบายว่า ไม่ใช่หมายความว่า จะส่งเข้ามาตอนนี้แล้ว 0% ซะทีเดียว
อืม
บางรายการขอเวลาตั้งหลัก3 ปี 5 ปีให้ผู้ประกอบการบ้านเราปรับตัวก่อนนะครับ
ครับ
ทีนี้ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยคุณพิชัย บอกแบบนี้นะครับว่า สำหรับข้อเสนอของทีมไทยแลนด์ที่คุยกับทางสหรัฐเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกครับว่า เชอรี่ยกตัวอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยมีตัวอย่างของสินค้าที่จะให้อเมริกาส่งเข้ามาบ้านเรา
อืม
เชอรี่ สินค้าอันนี้ไม่ได้มีผลเลยประเทศไทยเราปลูกเชอรี่ไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นปกติเรานำเข้าเชอรี่อยู่แล้วนะครับหมายความว่าสินค้าตัวไหนที่เราเปิดให้
ใช่
คู่ FTA ของเรา
อืม
ส่งเข้ามาบ้านเราแบบ 0% เราก็ให้อเมริกาได้สิทธิ์นั้นด้วย
ครับ อา
ก็คือเท่าเทียมกัน
ครับ
เท่าเทียมกับคู่ FTA ของเรานะครับเดี๋ยวไม่งั้นคู่ FTA ก็จะมามองค้อนอีกว่าแม่คุยกันแทบตายนี่กว่าจะบรรลุได้อเมริกากดดันมาหน่อยนึงให้เขาแล้วเพราะฉะนั้นเท่ากันเท่าเทียมกัน
เออ ได้เลย
เชอรี่ก็เป็นสินค้าที่ส่งเข้ามาได้ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับนอกเหนือจากเชอรี่แล้วเนี่ยสินค้าบางประเภทนะครับก็ ที่มีการยกตัวอย่าง <coughs> อย่างเช่น ลำไย หรือปลานิลอันเนี้ยเราเปิดให้อเมริกาเนี่ยส่งเข้ามาแต่เหมือนลำไยเขาผลิตหรอ
อืม
บางอย่างเนี่ยเราเปิดให้เป็นงั้นแหละแต่เขาไม่ได้ผลิตอยู่แล้ว
ครับ เขาไม่ได้มีอยู่แล้ว
ลำไยในบ้านเราเนี่ยโอ้ล้นจนไม่รู้จะยังไง
เยอะมากด้วย
ราคาตกราคาร่วงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นลำไยเนี่ยเราเปิดให้อเมริกาส่งมา 0% แต่ว่าเขาไม่มีไง
อืม
เพราะฉะนั้นเราไม่มีปัญหาหรือปลานิลถามว่าปลานิลอเมริกาเนี่ยผลิตจริงไหมอเมริกาแปรรูปปลานิลนะครับ
ครับ
แต่ต้นทุนการแปรรูปอเมริกาสูงมาก เพราะฉะนั้นพอมันสูงมากเขาก็ไม่ส่งมาอยู่ดีเพราะปลานิลบ้านเรามันถูก
เออ ใช่ครับ
ใครจะไปซื้อปลานิลแพงๆกิน
ถูก
เพราะฉะนั้นเหล่านี้เราก็เปิดให้เขาเอาปลานิลส่งเข้ามาได้เหมือนกันนะครับแต่สินค้าบางอย่าง ที่คนไทยแบบเอ๊ะไม่ค่อยสบายใจอย่างเช่นข้าวโพดเนี่ยเกษตรกรไทยเนี่ยปลูกข้าวโพดเยอะ
ใช่ครับ
ถึงขั้นที่บอกว่าบางทีเราต้องบอกว่าอย่าเผานะไร่ข้าวโพดอ่ะเดี๋ยวมัน PM 2.5 คือปลูกเยอะก็จริงแต่ยังไม่พอนะยังไม่พอเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเมื่อมีข้าวโพดบางส่วนที่เราต้องนำเข้าอยู่แล้วจะเป็นไรไปล่ะถ้าเปิดให้อเมริกาบ้าง
อืม ครับ
ก็ไปแชร์ตลาดจากประเทศอื่นที่เขาส่งข้าวโพดมาในบ้านเรานี่คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับหรือแม้กระทั่งบอกเนื้อหมูเมื่อวานที่มีเสียงสะท้อนจากผู้เลี้ยงหมูอ่ะ
ฮะ
บอกอ้าว ถ้าเปิดให้อเมริกาส่งหมูเข้ามา ก็แย่สิเพราะว่าต้นทุนในการเลี้ยงหมูของอเมริกามันถูกมาก
นั่นน่ะสิ ครับ
และต้นทุนการเลี้ยงหมูบ้านเรามันแพงนะ
จริงผู้ประกอบการหลายคนบ่นเยอะมากเลยอะ
เราจะสู้ได้เหรอ เจ๊งเอานะ
เออ
ปรากฏว่าคุณพิชัยบอกว่าคืออเมริกาเนี่ยที่เราให้เขาส่งหมูมาได้เนี่ยเรามีคล้ายๆกับ เหมือนเป็นโควต้าอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
ครับก็คือไม่ได้ให้ส่งเข้ามาเยอะ
อืม
แล้วก็ให้ค่อยๆทยอยส่งมาจาก 100% คุณพิชัยให้ภาพว่าอาจจะส่งหมูมาไม่ถึง 1% ของทั้งหมดที่เราบริโภคกันอยู่ในประเทศ
อืม ครับ
แต่สำคัญคืออันเนี้ย ไม่ใช่เรื่องที่ว่าปริมาณด้วยนะ
ใช่
เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าการเลี้ยงหมูของอเมริกามีการใช้สารเร่งเนื้อแดง
อืม
แต่เกษตรกรเลี้ยงหมูบ้านเราไม่ได้มีการใช้สารตัวนี้เพราะว่ากฎหมายไม่ให้ใช้
ครับ
และถ้าเกิดว่าเปิดให้ฝั่งนั้นส่งหมูเข้ามาต่อให้เป็นแค่ 1% ก็เหอะแต่ว่ามันเป็น 1% ที่เป็นเนื้อหมูที่มีสารเร่งเนื้อแดง
อืม
อันนี้จะตอบคำถามนี้ยังไง
นั่นน่ะสิครับ
จะต้องไปแก้กฎหมายหรือยังไงหรือจะต้องมีการคุมเข้มอะไรกันมากขึ้นเหล่านี้นะครับแล้วก็ถ้าให้เขาส่งมาเฉพาะเนื้อหมูเครื่องในหมูไม่ให้
ครับ
นะครับรัฐบาลบอกแล้วว่าเพราะว่าเครื่องในหมูเนี่ยเรากินต้มเครื่องในกันอยู่แล้วคนไทยก็กินแล้วก็อันนี้ไม่ให้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระทบกับเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูด้วยนะครับนอกจากนี้
อ๋อ ใช่ครับ
เอาอย่างเรื่องของน้ำมันดิบเมื่อวานนี้ก็พูดเหมือนกันก็เดิมเนี่ยไทยนำเข้าน้ำมัน 90% ซื้อจากทั่วโลกอยู่แล้วหลังจากนี้ก็อาจจะแบบซื้อจากอเมริกามากหน่อย
อืม
หรือแม้กระทั่งก๊าซธรรมชาติก็คือในมุมของพลังงานนะครับเอาเครื่องบินอเมริกาขายโบอิ้ง
ครับ อา
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการบินไทยเราฝูงบินเนี่ยมีโบอิ้งอยู่แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาแล้วก็ balance ในการซื้อกันว่าซื้อโบอิ้งสัดส่วนหนึ่งซื้อ ของ Airbus ของยุโรปอีกสัดส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นใน
Airbus อืม
5-10 ปีเนี่ยเราก็จะซื้อโบอิ้งของทางอเมริกาเข้ามาเสริมแล้วบ้านเราก็มีหลายเจ้าด้วยที่เกี่ยวกับเครื่องบินนะครับ นอกจากนี้รองพิชัยบอกว่า ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยที่เล่ามาให้ฟังเนี่ย
ต้องลดดอกเบี้ย
นี่ก็คือสิ่งที่อเมริกาเขายอมนะครับ
เอาดอกเบี้ยไปทำอะไรก็เพราะว่าเกิดมาช่วง 2-3 เดือนครึ่งที่ผ่านมา
แต่ คนที่ ได้รับผลกระทบ
มีหลายคนเนี่ยไม่กล้าซื้อและไม่กล้าส่ง
อย่างผู้ประกอบการตัวเล็กตัวน้อย
นะครับเพราะไม่รู้จะไปเสียภาษีอัตราเท่าไหร่ก็ไม่ได้สนใจ
เหล่านี้เนี่ย ก็จะต้องมีแผนออกมาเพื่อช่วยเหลือด้วยนะครับแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยที่เป็นรายละเอียดก็จะต้องนำเข้าไปพูดคุยในสภาอีกทีหนึ่งครับ
ดังนั้น
มันจะเกิดผลก็ต่อเมื่อเราได้ผ่านสภาแล้ว นะครับ อันนี้ก็ยังไม่เกิดเพราะเราจริงๆเราก็ต้องมีขั้นตอนของการเตรียมเวลานะครับ มีขั้นตอนเตรียมการ และคำว่าศูนย์เนี่ยบางทีต้องเรียนให้ทราบนะครับ มันไม่ได้ศูนย์ทันทีก็ มีชนิดก็ศูนย์ทันทีทีนี้ไอ้พวกที่ศูนย์ทันทีส่วนใหญ่ก็เป็นพวกที่เราให้ประเทศอื่นๆที่ไม่ใช่อเมริกาเนี่ยนะครับ ส่งมาที่เราเราก็พร้อมจะให้เป็นศูนย์อยู่แล้ว พวกนั้นก็พวกหนึ่ง พวกไหนที่ยังไม่มีความพร้อมเราก็ขอเวลามี staging ของเวลาไป อีกประเภทหนึ่งก็คือพวกที่เราเข้ามาเนี่ยเราให้เข้ามาได้ อาจจะศูนย์หรือไม่ใช่ศูนย์ก็ได้ แต่ขอเป็น จำกัดปริมาณไว้ ให้เท่าที่เราจำเป็น
คือจริง ๆ แล้วการไปพูดคุยกับทางสหรัฐเนี่ย
ใหญ่เนี่ยถ้าจะดูวันนี้เนี่ยมันมีสองประเภทเอางี้ดีกว่า
เมื่อวานคุณพิชัยใช้คำว่า
ประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าขอเป็น soft loan นะฮะน่าจะมีขอ soft loan ดอกเบี้ย
ไอ้การคุยเรื่อง ภาษีเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่ที่มันยากที่สุดก็คือการพูดคุยเกี่ยวกับข้อจำกัดหรือเงื่อนไข
ครับ อืม
ที่มันเป็นอุปสรรคทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษี อย่างเช่น การกำหนดมาตรการ การคุมเข้ม การกำหนดเงื่อนไข การอะไรอย่างเงี้ยเหล่านี้
ครับ
ที่มันทำให้การส่งสินค้าเข้ามาขายไทยเนี่ยมันทำได้ยาก ก็จะคุยกันตรงนี้นะครับ
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่คุณพิชัยเน้นย้ำก็คือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการสวมสิทธิ์สินค้าไทยแล้วส่งออกไปยังสหรัฐ
อา
ถ้าหากว่าตรวจสอบแล้วเนี่ยมันไม่ใช่สินค้า ที่เป็นของคนไทย โดยตรงแต่คนไทยอาจจะเป็นบริษัทไทยอาจจะเป็นทางผ่านอย่างเช่นสมมุติ
ครับ อืม
90% มาจากเอาส่วนประกอบของจีนมารวมกันเป็น1ชิ้นปุ๊บ เราแค่มาสแตมป์ตาหรือใส่อะไรสักอย่างชิ้น2ชิ้นเข้าไป แล้วเราส่งออกจากไทยไปอเมริกา
ครับ
อย่างนี้เนี่ยต้องไปตรวจสอบให้เข้มเลยนะครับว่าเฮ้ยมันไม่ใช่สินค้าของไทย
อืม
เพราะว่า content local content หมายความว่าการใช้ส่วนประกอบที่เป็นของไทยจริงๆอ่ะมันมีน้อยมาก
อืม
ส่วนมากมันมาจากจีน เพราะฉะนั้นจะว่าไปเนี่ยคือจีนแปลงร่าง
ครับ เออ
แล้วก็มาฟอกในไทย
ครับก่อนจะส่งออก
แล้วก็ส่งจากไทยออกไป แล้วก็บอกว่านี่เป็นสินค้าไทย
อืม
ซึ่งอเมริกาเขาจะไม่ยอม เขาบอกถ้าเกิดเขาไปตรวจสอบเจออะไรแบบนี้เนี่ยภาษี
ครับ
40% นะ
โอ้
ภาษี 40% ภาษีก็จะสูงขึ้นทันที
โฮ ครับ
แล้วก็อันนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เปลี่ยนมันให้เป็นโอกาส
ครับ
ในการมาปรับโครงสร้างของภาคการส่งออกของการดูแลไอ้สินค้าที่มันสวมสิทธิ์เพราะสินค้าสวมสิทธิ์มีตั้งนานแล้ว
ใช่ครับ
ไทยไม่ได้ประโยชน์อะไรด้วยซ้ำ
ครับ
มีแต่แปลงร่าง
<chuckles> แปลงร่างแล้วก็ส่งออก
มาชุบตัว
เออ
เป็นสังทอง
ครับ
แล้วก็ส่งไปยังอเมริกาแล้วก็บอกว่า made in Thailand
ครับ
ซะที่ไหนล่ะใช่ไหม
เออนะฮะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมครับทางรองเลขาธิการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยออกมาบอกนะฮะถึงแม้ว่าตัวเลขภาษี 19% เห็นแบบนี้ใกล้เคียงกับคนอื่นเขาในอาเซียนแต่อย่าเพิ่งดีใจนะต้องคอยดูแลเนี่ยความเสี่ยงที่มันจะกระทบด้วยอย่างที่บอกไปเลยคือเกษตรกรผู้ประกอบการรายย่อยหรือ
ครับ
SME นี่แหละเพราะฉะนั้น แนะรัฐบาลรีบเจรจาโดยด่วนนะฮะอย่างที่บอกคุณผู้ชมครับว่าโอเคถ้าเราไม่ได้อยู่ที่ 36% น่ะถ้า 36% จริงๆโอ้โห GDP เรากระทบแน่นอน
อันนั้นพังบอกเลย
พังเลยคือหลายคนกังวลหนักเลยแต่ทีนี้เนี่ยพอมันเป็น 19 แล้วสิ่งที่กังวลเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าบางอย่างอย่างที่พี่โจเล่าให้ฟังว่ามันอาจจะไปกระทบกับผู้ประกอบการไทยได้หรือเกษตรกรชาวไทยได้และอาจทำให้สูญเสียความสามารถในการแข่งขันเพราะต้นทุนสินค้านำเข้าบางอย่างมันอาจจะน้อยกว่าบางอย่างมันจะสูงกว่ามันก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละประเภทไป
ครับ
ถูกต้องไหมฮะทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้รัฐบาลต้องหาทางเตรียมการเอาไว้ด้วยครับ
แต่ก็คงต้องมาดูว่า ผลกระทบของการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐเนี่ยนะครับ จะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนกับผู้ประกอบการโดยเฉพาะเกษตรกร ซึ่งเกษตรกรเองก็จะมีความอ่อนไหวนะครับกรณีสุกรนะครับ หรือ พืชอื่นๆก็แล้วแต่นะครับ หรือข้าวโพดนะครับ จะมีผลกระทบกับ เกษตรกรในประเทศไทยสักแค่ไหน อันนั้นก็คงต้องไปดูกันต่อไป
เพราะฉะนั้นเลยอยากตั้งคำถามเลยฮะเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
แต่ก็คงต้องมาดูว่า
การเยียวยาเนี่ยว่ารัฐจะช่วยปรับโครงสร้างเศรษฐกิจและส่งเสริมการเปลี่ยนอาชีพหรือผลิตสินค้าใหม่อย่างไรให้กับผู้ประกอบการบางรายที่ไม่สามารถไปต่อได้จริงๆ
ผลกระทบของการ นำเข้า
ครับ
กับอีกข้อกังวลคือผลกระทบต่อการลงทุนในประเทศนะฮะแม้ว่าจะมีการลดภาษีในการเอื้อต่างๆนานาแล้วแต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมครับมันก็มีหลายปัจจัยที่จะต้องมีการดูประกอบกันด้วยเพราะฉะนั้นแนะว่าให้รัฐบาลเปิดเผยรายละเอียดข้อตกลงในครั้งนี้ให้มากที่สุดและที่สำคัญคือต้องฟังเสียงของผู้ประกอบการแต่ละภาคส่วนเพื่อนำมาพิจารณาในการหามาตรการช่วยเหลือคนเหล่านี้ด้วยนะฮะ
เพราะว่าผู้ประกอบการที่ว่าเนี่ยอันนี้คือภาพรวมองค์รวมแต่ผู้ประกอบการเนี่ยมีทั้งส่งออกที่แข็งแรง
ครับ ใช่
สายป่านยาวเงินเขาเยอะ หรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการแต่เป็นคนตัวเล็ก
รายย่อยอย่างเงี้ย
เป็นผู้ประกอบการในประเทศอันนี้ที่ต้องตั้งรับกับสินค้านำเข้าจากทางสหรัฐนี่คืออย่าลืมนะครับว่าเวลาเรามองภาพรวมเศรษฐกิจหรือว่าสินค้านำเข้าเนี่ยเราอาจจะกำลังพูดถึงการเปิดตลาดให้สินค้าจากอเมริกาเข้ามา
ครับ
แต่ขณะเดียวกันปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็คือการส่งสินค้าเข้ามาของทางประเทศจีนที่มีราคาถูกอยู่แล้วเกษตรกรผู้ประกอบการก็เดือดร้อนอยู่แล้วกระทบความสามารถในการแข่งขันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไหนจะของจีนอีกไหนจะของอเมริกาที่กำลังจะมาอีกนะครับแต่ว่ารายละเอียดทั้งหมดผมว่าก็จะมีความชัดเจนขึ้นพอเอาเรื่องนี้เข้าไปคุยกันในสภาเพราะรายละเอียดมันต้อง
ครับ ของอเมริกาอีก ครับ ต้องชี้แจงทั้งหมดเลย
ฉายให้เห็นทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชม